ชมบรรยากาศยามเช้าไปด้วยกันนะคะ
ว่าแต่รถไอ้โจ้อยู่ด้วย
สีเดียวกันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้พ่อ
ฝั่งมันไม่มีไง อ้า
หมอกเนาะ
เดี๋ยวเห็นเขาเลย เขาอยู่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวมันเห็น
อืม ยางแข็ง อืม วันนี้รถเยอะนะพ่อ
อืม
เบาเครื่อง ว้า
ใส่เลยสิเลยตะบอไปเลย
วันนี้รถเยอะ วันนี้วันพุธนะคะ เมื่อวานนี้ไม่มีรถ วันนี้มีรถ กรุณาเปิดไฟด้วยนะคะ คันไหนที่ไม่เปิด นี่ ตอนนี้เขาเรียกว่าไฟตัดหมอกใช่ไหม ไฟเหลืองๆอ่ะใช่ไหมพ่อพ่อ
จากนั้น จากนั้น รู้แต่ว่ามันแยงตา
<laughs> มันแยงตาวะติ ไม่ได้แย่ตานะ มันแยงตา อืม เอ๊ะ รถคันนี้นี่จอดอยู่ตั้งแต่เมื่อวาน
เจ้าของไปเมาอยู่ไสบุ
อืม
มันบ่ได้ดีเลยจอดไว้กลางค่ำกลางคืนเขามาชนเอาแล้วโอ้ ว่าให้เดือดร้อน
รถยังใหม่อยู่เลยเนาะ ถ้าวันนี้ถ้าจอดอีกก็แสดงว่าผิดปกติละ เจ้าของนอนหลับอยู่ข้างทางหรือเปล่า
ตายแล้วป่านนี้
<laughs> สองวันแล้วเดอก สองวันสองคืนแล้วนะ ขอบคุณมากนะคะ